ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพาติดตามโค้งสุดท้ายกับปู่ศูนย์เจ็ดหรือว่าปู่สายตัดนะครับเนาะ ครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับเมื่อนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ ได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
ตาม
ครับผมกรารนมัสการ
ครับกรารนมัสการครับอาจารย์
ครับกราบนมัสการครับผม
ครับผม อ่ะจะมาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อ่ะครับปู
อ่า
สรุปทุกสูตร
ครับ
โอ้ที่สรุปทุกสูตร
อืม สรุป
แดดแดด เอฟ ซีเสียง
ถอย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 ไปเนี่ยอาจารย์มันมันบังเออ
อืม
เขาเจะเห็นงานอยู่นะครับเนาะเห็นงานอยู่ในวัด
อืม
มีเสียงรบกวน
อืมมีมีเสียงรบกวนไง
ครับ อ่า
กลับเป็นจังหวะเป็นช่วงๆนะพี่น้อง
หกหก อืม
แต่ว่าเขาดีดีเสียงอันนี้
สรุปจากทุกสูตร
ครับผม
นี่ล่ะ เอาไว้ใส่ เบิ่งเด้อ อืมเก่า
อันนี้สูตรที่หนึ่งบน
รวมทุกสูตรเลยเนี่ย
ร่วมทุกสูตรร่วมกันแล้วนะครับผม
อืม
รวมทุกสูตร เลขจะชน
เขียนผิดไปเลยนะ
กันมาแรงพี่น้องที่ครับผม
สองสามตัวนี้เป็นสองสาม
บนล่างร่วมกันเลยบ่ครับอาจารย์
อืมบนล่างรวมกันหมด
ครับ
อ่ะบนล่างเด้อพี่น้องที่
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่ว่าเป็นสูตรบนอย่างเดียวเนี่ยเน้นเน้นบน
ครับเรียนบน
อืม เน้นบน
มีเด็กวิ่งพร้อมน้อยจ้ะนะ
สรุปจากทุกสูตรเด้อเนี่ย บ่แม่นสูตรเดียว หลายสูตรรวมกันเป็นยี่สิบห้าตัว
ครับผม
มีเลขดังหมดทุกตัว
เลขดังเบิดสุโต
อืม ในนี้
ฟังให้ชัดๆเด้อพี่น้องเลขดังหมด <laughs>
เลขดังหมดทุกตัว
ครับผม
บาดนี้ตัด
เอาพี่น้องจับตาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ มาปูจะตัดแล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งแล้วก็จับตาเบิ่ง ทั้งหมดไม่มีกี่คู่เนี่ยจ้ะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าคู่
ตัดละวัน
อืม ห่วยห่วย ติดแปดขึ้นตัดออกติดเก้าก็ตัดออกคันบาทนี่พี่น้อง
ตัดหมด
ครับผม
<laughs> เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัดออกมาเหลือสิบสองคู่
ครับ
วันหาเลขเด่นสูตรอมตะมาใส่
ครับผม
ตัดอีกบ่ครับอาจารย์
หาเลขเด่นสูตรอมตะมาใส่
ครับ
เอาทั้งหมดยี่สิบห้าคู่
เลขเด่น
ตัดเหลือสิบสองคู่
เด่นอมตะบนล่าง
บัด ครับผม
ครับ
บัดนี้จะเอาเลขเด่นมาจับอีกรอบหนึ่งพี่น้อง มาจับอีกรอบหนึ่ง
เลขเด่นสำหรับสูตรนี้
ครับผม
จะเหลือ
ติดหนึ่งติดสองติดห้าบ่
เลขเด่นชุดนี้มาได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับผม
ถ้าตัดก็จะเหลือเลขอยู่แค่สองหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับผม
สองสี่สองสาม
ครับผม
ตัวนี้มันสองสี่สองสี่เขียนผิดหลักเด่นนะ
สี่ สี่บ่มีเนาะอาจารย์
สี่ต้องตัดออก <laughs> เลขเด่นชุดนี้ถือว่าดีอยู่นะ
อืม
ครับผม
แม่นบ่อ๋อ
มาทั้งมาทั้งล่างทั้งบน
ครับ
มาได้ทั้งล่างทั้งบน
หนึ่งสองห้านี่
อืม
ครับ
ว่าถือว่าเดินดีได้เป็นยี่สิบกว่างวดแล้วยังว่าหลุด
ครับผม
เลขเด่นตัวนี้
เลขเด่นชุดนี้
อืม
ครับผม
เหลือ
หนึ่งสองห้า
อืม
อ่ะยี่สิบกว่างวดยังไม่หลุดพี่น้องที่ครับผม
ถือว่าเดินดีอยู่เลย
ครับผมอ่ะตัดห้อนเขามาแล้วพี่น้องห้อนเขามาเรียบร้อยแล้วใกล้ๆแล้ว
อืมเหลือเลข เหลือเลขอยู่แค่นี้
เหลืออยู่หกคู่อ้าวพี่น้องที่ครับผม
เจ็ดคู่มันเจ็ด
หกหกนี่หลักหก
หกหนึ่ง
อ่า
เจ็ดเลขดัง
ครับ
เหลืออยู่แปดคู่
ดัง สิบแปดคู่
ครับเหลือแปดคู่
อืม
เด่นอ่ะเด่นเด่นก็คือวิ่งกับเด่นอันเดียวกันนี่พี่น้อง
ครับ
เด่นหนึ่ง
เดี๋ยวหา
สอง
หาสูตรชนอีก
เด่นห้านี่ครับผมเด่นสามตัว
อืม
หาสูตรที่ชนอีกพี่น้องยังยังบ่พออีก ยังลดลงมาอีกตัด
หาสูตรชน
ครับผมเพื่อ เอฟ ซี จะลดต้นทุนลงอีกนะพี่น้อง
อืม บัดนี้สูตรล่างทางหากได้สูตรล่างเหลืออยู่
ครับ โอ้ ล่างก็มี
ล่างเหลืออยู่แค่นี้ไม่เขียนผิดล่างเหลืออยู่แยกได้แยกล่าง
ครับ ครับผมอันนั้นบนเนาะปูเนาะ
ครับ
ถ้าว่าเลขล่างเอา
ครับผม
เลขล่างเหลือจะเหลืออยู่แค่สองคู่
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสาม
เลขล่างเหลือสองคู่นี่นั่นเลขล่างนะเหลือสองคู่แค่นี้
ครับผม
เพราะว่าเลขสองหนึ่งมันบ่มานำกันอยู่แล้วมันมาหลักเดียวกัน
ครับผมเอาตัดนะพี่น้องเอาลงไปเรื่อยๆพี่น้องบัดนี้
อืม
อืม
จับตาเบิ่งดีๆเด้อ
สองสี่มันก็บ่มานำกัน
ครับผม
ครับ สองสี่สองหนึ่งตัด
<laughs> เออมันบ่มานำกัน
ครับ
เจ็ดหนึ่งเราบ่บ่มานำกัน
ครับเจ็ดหนึ่งก็ตัด
เออเหลืออยู่ตัวเดียว
เจ็ดสามโคโลน
อืม
โอ้ ล่างเจ็ดสามตัวเดียว
ล่างเหลือเจ็ดสามตัวเดียว
เออกันตัวนี้
กัน
ครับผม
เจ็ดเก้า
อืม
โอ้
เลขบนมันจะเหลือแค่นี้
เอาสีแดงเขียนให้ในกัน
<laughs>
เตรียมมาให้เนี่ย
สำหรับสูตรนี้นะ
ครับผม
แต่ถ้าจะเน้นตามสูตรนี้เน้นตัวนี้
ห้าสี่
ตัวเดียว
อืม
เรียกพี่น้อง
ครับเลขพี่น้อง
อืม ตามสูตรนี้เน้นตัวเดียวได้ได้เน้นได้ตัวเดียว
ครับผม
ตัวนั้นเป็นตัวรองหมดเลย
ครับ
พอเลขล่างจะเหลือตัวเดียวนี่เน้น
ล่างเหลือเจ็ดสาม
อืม
ครับล่อง
ร่องคือเจ็ดเก้า
ล่องเจ็ดเก้า
อืม
เอาพี่น้องที่ครับผม
ตามสูตรนะ
เจ็ดสาม
สำหรับสูตรสรุปสูตรนี้เหลือแค่นี้ละสรุปทุกสูตร <laughs> สรุปบ่
ครับเจ็ดเก้า สรุปทุกสูตร
เออบ่คือหมู
เอาทุกสูตรสรุปทุกสูตรเหลืออยู่เหลืออยู่หนึ่งสองเหลืออยู่สี่คู่พี่น้องนอกนั้นก็ตัดออกไป
บน
ห้าคู่
เหลืออยู่ห้าคู่
ครับผมเหลืออยู่ห้าคู่
สรุปจากทุกสูตร
นอกนั้นตัดหมด
อืม
ครับ
เอาสังเกตเบิ่งพี่น้องสองหนึ่งสองสี่นี่ตัดออกให้พี่น้องพิจารณา <laughs> นะครับผม
<laughs>
พิจารณาเบิ่งเด้อ
อืม มันจะหน้ามันน่าตัดตัวใดออกตัว
อ่า
เออ
นั้นนี่
ตัดตัวนี้ออกตัวนั้นนะครับผม
<laughs>
ครับเจ็ดหนึ่งตัดสองหนึ่ง
อืม
สองสี่เจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับผมเลขทั้งหมดจะมีอยู่แปดแปดคู่แต่ตัดเหลืออยู่ห้าคู่
อืม อืม
หาส่วนล่าง
สอง
ส่วนล่างก็เหลืออยู่คัดเน้นออกมา
เจ็ดหนึ่งเนี่ยตัดแล้วนี่
ทุกสูตรเหลืออยู่
เออ
เหลืออยู่สามเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวร่องแต่ว่าตัวเน้นคือสามเจ็ดอ่าบนคือห้าสี่พี่น้องครับผม
อืม
ครับ
บนตามสูตรนี่
ครับผมตามสูตรนี้เนาะ
อืมมันเลขติดมาได้ทั้งล่างทั้งบน
เอา
อืม
ครับ
เพื่อพี่น้องบ่ให้งง
อืมเ
อืม
อ่ะ
ขียนได้แล้ว
แอดเขียนไว้
<laughs>
คัดออกมาแล้วปู
เน้นเน้น
เน้น
ทุกสูตรรวมทุกสูตรโค้งสุดท้าย
อืม
บนล่างพี่น้องที่ครับผมบนล่าง
ได้แล้วบ่เนาะอันนี้
อืม
นะครับผมส่วนมากตัดตัวไหนจะออกตัวนั้นนะครับพี่น้องที่
เบิ่งเจ้าของนี่ก็ได้จ้ะ อ่า
ให้พี่น้องที่แคปหน้าจอเอาไว้แล้วเอาไปเป็นแนวทางกัน
ครับ
อืม
นะครับผมชอบบ่
อืม
ถ้าชอบค่อยเอาถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องเอา
อืมบ่ชอบ
อืม
บ่แม่นว่าชอบบ่ชอบก็ต้องเอาเด้
ก็ผ่าน <laughs>
ครับผม
อืม
กะขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เพิ่นจะมักบ่แต่ว่าของปูนี่นะครับผมตัดตัวไหนออกตัวนั้นสังเกตเบิ่งสามสามตัวนี่พี่น้องครับผม
อืม
<laughs>
ครับ
เอารวมทุกสูตรแล้วนะครับผมเนาะ
เออ
นอกสุดๆแล้ว
มีแค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
รวมทุกสูตร
มีแค่นี้มีแค่นี้ละ
ครับผม
ครับผมครับผม
สรุปหมดแล้ว
ครับผมสรุปหมดแล้ว
ครับอ่า
อ่า
คัดเน้นออกมาบนเหลืออยู่ห้าคู่
อ่า
อืม
ล่างเหลือสองคู่แข็งๆพี่น้องที่ครับผม
ครับ ขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับกราบนมัสการครับผม
เฮงเฮงรวยรวย
ครับผม ครับ
ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะ
ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะรวม
กดไลค์กดแชร์
สูตรโค้งสุดท้ายนะครับ
แชร์
วิ่งบนล่างเอาล่มล่มล่ม ครับวิ่งบนล่างนะครับมีหนึ่งมีสองมีห้าเนาะครับเนาะ ครับ คู่จับคู่แห่งมีสองหนึ่งสองสี่หกหนึ่ง
ผมจะเอาไป ได้สิบสองคู่
ห้าสาม
ผมจะตัดให้เหลือหกคู่
ห้าหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่ง
หรือห้าคู่ประมาณนี้
ห้าสี่
ว่า มันมีกำลังวัน
สองหนึ่งสองสี่เจ็ดหนึ่งปูตัด เน้นที่ห้าสี่ตัวเดียว
ครับผม
นะครับถ้าพี่น้องมักจะได้เข้ากับพิจารณาเอานะครับเนาะ ครับวันนี้ล่างครับ ล่าง
บ่กลับ
เจ็ดสาม เน้นเจ็ดสามรองเจ็ดเก้านะครับ
กลับบ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเขาที่เรา
สองหางเน้นๆล่างนะครับเนาะ ครับคอยส่งๆประมาณไปกับปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะโค้งสุดท้าย
เลขไทยว่าเลข เลขไทยเลขเล่าเฮ็ดสูตรนี้สูตรนี้ได้
ครับเอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า
เราได้เลย
ครับหนึ่งมีนาคม
ขั้นว่า หาเลข
ขอให้โชคๆมันๆถือ
เลขกิ่งเรียนมาจับมัน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันนะครับเด้อ เอฟ ซี
มันรู้สึกว่ามันลดเจ็ด
เนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เอาไว้พอกันคลิปหน้า
เข้าไป
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ่